ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ Amway Shop สำนักงานใหญ่นะครับ ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ในแผนกซาทินิกนะครับ เรามาดูนวัตกรรมที่สุดล้ำของเขากันนะครับ นี่เลย มาดูตรงมุมนี้นะครับชอบมาก คุณมีปัญหาผมหลุดร่วงแล้วหรือยังนะครับ ก็บอกว่าเชิญยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมายืนดู เอาล่ะมาถ่าย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือคุณสามารถที่จะมองเห็น ด้านหลังของศีรษะของคุณเองได้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนี่ เป็นนวัตกรรมที่ล้ำมากโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานใดๆเลยนะครับ ใช้แค่กระจก2บานเท่านั้นนะ ชอบมากนะ แล้วก็มันจะมีตัวอย่างของ product หลายๆตัวนะครับ ที่ว่าก็ออกแบบมาเพื่อปัญหาของเส้นผมแต่ละตัวนะ ประมาณนี้นะครับใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมานะก็เชิญมาเที่ยวเล่นกันได้นะครับ มีหลายหมวดหมู่เลย เดินดูกันไม่ทั่วนะฮะบ๊ายบายไปแล้ว